ตอนนี้นะของก็มาส่งแล้วนะฮะ yoyo ของเรา เห็นนะฮะ ก็จะเป็นสภาพกล่อง ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ แกะมาก็จะเป็น yoyo ที่ยังไม่ได้ใส่สายนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่สายสักครู่เดียว เป็น yoyo แบบลูกปืนใหญ่หรือว่า แบบไม่ responsive แล้วกันนะฮะ เราขอเวลาม้วนเชือกแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้า เวรแล้ว ผมอาจจะใส่ผิดวิธีนะฮะ ทำให้มันเหมือนจะมีปัญหา แต่ก็แก้ปัญหานั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ 2 นาทีกว่า รู้งี้น่าจะถ่ายแนวนอน <laughs> นะฮะ ก็จะเก็บสายนะฮะเข้าไป yoyo เป็นของเล่นที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนถึงจะเล่นมันได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าวันนี้ผมถ่ายคลิปแกะกล่องเสร็จแล้วจะเล่นเป็นเลยนี่ก็ไม่ใช่นะฮะ เราจะลองบายให้ได้ก่อนนะฮะ คือการเก็บสายนั่นเองนะ เราจะลองดูนะฮะ อุ๊ย ไอ้เชี่ยเอ้ย เฮ้ย ทำไมมันแกว่งแบบนี้วะเนี่ย ว้าย สกิล yoyo เป็นศูนย์นะฮะตอนนี้ แค่บายยังทำไม่ได้นะ แล้วจะไปทำอะไรได้ทีนี้ ประเดิมลูกแรกมาก็กระแทกพื้นไปเลยนะฮะ อ่ะ ยืนสิ เก็บไงวะเนี่ย เอ้า ผมเล่นไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวฮะ เจอกันคลิปหน้าฮะ อันนี้ก็จะถ่ายรีวิวไปลง Shopee เฉยๆ